วิธีออกจากกลุ่มต่างๆใน Facebook ที่เราเป็นสมาชิกในกลุ่มนะคะ ถ้าเราต้องการออกจากระบบนะคะ เราสามารถออกได้เลยนะคะ ถ้ากลุ่มไหนที่เราไม่ได้ติดตามแล้วสามารถกดออกด้วยตัวเองได้ค่ะ มาดูวิธีกันค่ะ วิธีออกจากกลุ่มต่างๆใน Facebook ที่เราติดตามอยู่ค่ะ ถ้าเราไม่สนใจแล้วเราสามารถออกจากกลุ่มได้นะคะ เข้าไปที่แอปของ Facebook ค่ะ ไปที่สามขีดมุมขวาด้านบนนะคะ แตะเข้าไปได้เลย แล้วให้เราไปที่หัวข้อกลุ่มค่ะ จะมีหัวข้อกลุ่มอยู่ตรงนี้ค่ะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ หัวข้อแรกนะคะ จะเห็นกลุ่มต่างๆที่เราติดตามนะคะ ทั้งหมดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ กลุ่มไหนที่เราไม่ได้สนใจแล้ว เราไม่ต้องการที่จะรับรู้แล้ว เราสามารถออกจากกลุ่มได้ค่ะ ตัวอย่างเราแตะเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วแตะด้านล่างมุมนี้ค่ะ ตรงสามเหลี่ยมนะคะ ตรงที่ว่าเข้ากลุ่มแล้วนะคะ เข้าร่วมแล้วตรงนี้นะคะ เราแตะเข้าไปค่ะ ก็จะมีหัวข้อให้ออกจากกลุ่มอยู่ด้านล่างนะคะ เรากดออกจากกลุ่มได้เลย ออกจากกลุ่มค่ะ ออกจากกลุ่มอีกครั้งค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่มนี้แล้วนะคะ กดกลับค่ะ ไปที่กลุ่มอื่นถ้าเราต้องการที่จะออกนะคะ อย่างเบอร์มงคลนะคะ ตอนนี้เราไม่ได้สนใจซื้อขายตรงนี้แล้ว เราก็ออกได้ค่ะ แตะไปที่สามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ออกจากกลุ่มค่ะ ออกจากกลุ่ม พอเรากดแบบนี้นะคะ บางกลุ่มเขาก็จะถามว่าทำไมเราถึงออกนะคะ เราก็บอกว่าฉันไม่สนใจแล้วก็ได้นะคะ ไม่เหมาะสมกับฉันแล้วแบบนี้ เลือกมาหนึ่งหัวข้อค่ะ ก็กดปิดนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็หลุดพ้นจากการเป็นสมาชิกนะคะ เขาอัปโหลดอะไรก็จะไม่แจ้งเตือนมาที่เราอีกต่อไปค่ะ มีกี่กลุ่มเราต้องการที่จะออกก็ทำวิธีเดียวกันนะคะ ถ้ากลุ่มไหนที่เราจะเอาไว้ดูข้อมูลก็สามารถดูได้เหมือนเดิมค่ะ วิธีออกจากกลุ่มใน Facebook ตามขั้นตอนนี้เลย สำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะติดตามกลุ่มที่เราติดตามใน Facebook แล้วนะคะ เราสามารถเอาตัวเองออกจากระบบได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเห็นการแจ้งเตือนต่างๆ ที่เขาลงไว้นะคะ เหตุการณ์ไหนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรา เราก็ไม่ต้องการให้แจ้งเตือนก็สามารถออกจากระบบได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ